เอาน้ำให้พี่การดิพี่การเขาเตะบอลเสร็จแล้วไปดิ การ เฮ้ยจริงเหรอ
แค่ผ่านมา เพียงสบตา
สวัสดีครับนักเรียนนั่งลง เอาวันนี้นะครับเดี๋ยวมีงานพิเศษนะครับหนึ่งงานนะครับเนื่องจาก เดือนนี้นะครับเรามีวันพิเศษวันอะไร อะไรนะ วันไทยเราที่อะไร อ่า สิบสี่กุมภา วันอะไร อ่าวันวาเลนไทน์นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ส่งความรัก ผ่านการ์ดวาเลนไทน์นะครับแล้วก็นะครับ เปิดขึ้นมาได้เลยนะ คำอวยพรคำบอกรักเดี๋ยวจะไปส่งให้กับคนที่เรารักเออ ส่งให้ใครก็เล็งไว้เราหาที่ห้องเรามีบ้างนี่นะครับพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วลงมือทำ
เฮ้ยอะไรวะ
คุณเล่นแล้วแบบอันนี้
นะขอดูหน่อยดิเฮ้ยของน้องใบบัวนี่นะเอ็งนี่ชอบน้องใบบัวปะเนี่ย
เปล่าข้าไม่ชอบข้าแค่ชอบที่น้องชอบข้าเฉย
เมื่อกี้พี่กัสนี่ ทำไมแกถึงไม่สนใจพี่กัสเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ฉันว่าฉันจะไม่ชอบพี่กัสแล้วแหละ กลับมารักตัวเองดีกว่าอย่างนั้นก็มีพวกแก
สุดท้ายแล้วเราจะเรียนรู้ได้เองว่า รักที่ดีคือการรักตัวเอง รักคนรอบข้าง และรักครอบครัวให้มากที่สุด เพราะถ้าเรารักถูกคน เราจะไม่มีวันเสียใจ